คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้กระทรวงคมนาคมกำหนดแนวทางการนำขยะพลาสติกมาใช้ โดยให้นำโครงการต้นแบบถนนพลาสติกรีไซเคิลตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งการสร้างคุณค่าให้กับพลาสติกเหลือใช้ หากสามารถขยายการพัฒนาการทำถนนได้ จะเกิดประโยชน์และลดขยะพลาสติกในระบบสิ่งแวดล้อมได้อย่างกว้างขวาง ในส่วนของกรมทางหลวงนะครับ ปี หกสี่ ปีงบประมาณนี้เราก็จะมีการทดลองทำในพื้นที่จริงนะครับ ระหว่างในการทำก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็ประมาณหนึ่งปีนะครับ
ถนนพลาสติกเนี่ยเราเริ่มทำถนนจริงแล้วนะครับ ตั้งแต่งบประมาณปี หกสาม ที่ผ่านมาที่จังหวัดสระบุรี เห็นว่าพื้นที่ระยองในงบประมาณปี หกสี่ เนี่ย เราสามารถที่จะไปดำเนินการได้ เรามีแหล่งพลาสติกเพียงพอนะครับ หนึ่งกิโลเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ สาม ตัน ก็คงเป็นโครงการ Quick Win ที่เร็วขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นของประเทศไทยที่จะศึกษาใช้ประโยชน์จากพลาสติกเหลือใช้มาพัฒนาคุณภาพของถนนอย่างจริงจัง ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดนวัตกรรมที่จะสร้างมาตรฐานการก่อสร้างบำรุงรักษาถนนในอนาคต
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีความยินดีที่ทราบว่าทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมลงมือได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการขยะพลาสติกนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือและสนับสนุนในด้านวิชาการและทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆอย่างเต็มที่นะครับ หลังจากในวันนี้ไปแล้วเนี่ยงานวิจัยเหล่านี้คงจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ของพลาสติกที่เราจะผสมลงไปเนี่ยเฉลี่ยก็ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะให้ความแข็งแรงของแอสฟัลต์คอนกรีตเนี่ยจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ ในส่วนเรื่องของมลภาวะอาจารย์นักวิจัยของเราเองก็ได้คำนึงในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมโครพลาสติก ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยคงจะมุ่งเน้นในเรื่องของปัญหาที่จะมีกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้ละเอียดและให้เน้นมากขึ้นนะครับ
ดาวประเทศไทยได้ร่วมมือกับ SCG พัฒนาเทคโนโลยีการทำถนนพลาสติกรีไซเคิลเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทย และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการขยายผลไปสู่ถนนของภาครัฐบาล เราเริ่มครับเทคโนโลยีมาใช้ในเอเชียนี้ครั้งแรกคือที่อินโดนีเซีย ความแข็งแรงมีมากขึ้น ขณะเดียวกันได้ลดต้นทุนในการทำถนน ขยะพลาสติกพวกนี้มีที่ไป นำกลับไปใช้ประโยชน์ได้ กลับมาเป็น Circular Economy ที่แท้จริง
SCG มุ่งนำหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy มาประยุกต์ใช้ตามแนวทาง SCG Circular Way ทั้งนี้เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสูงสุด หนึ่งในนั้นคือการร่วมกับกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย เพื่อทำต้นแบบถนนที่มีส่วนผสมของพลาสติกที่ใช้แล้ว โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดแยกขยะทั้งภายในธุรกิจและครัวเรือนในชุมชน ซึ่งได้มีการนำไปทดลองใช้จริงแล้วในหลาย ๆ ที่
ประเทศเราจะพัฒนาไปได้เนี่ยเราไม่ใช่พัฒนาในแง่ของเศรษฐกิจอย่างเดียว จะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้เนี่ยคือการที่ทุกฝ่ายเนี่ยมีความร่วมมือกัน แล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับการพัฒนาประเทศเรามากขึ้นครับ
S C G Passion for Better.